แสดงว่าลุงบุญก็ต้องบวชได้นี่เนาะ เพิ่นว่าไผตัดได้ผู้นั้นบวชนำ เอาอีหลีแล้ว ซั่นหมู่ก็ตัดแล้ว แม่นนั่นแหละ
แม่นแล้ว
เอา แสดงว่าผู้จับต่อก็ต้องบวชนำกันแล้วอะ
เนาะ
เออ บ่ได้แล้ว
มาลงไป หมู่คือปรึกษาก่อนเนาะ
หมู่โตแล้วปรึกษาหมู่ หมู่ปรึกษากันว่าแต่เด้
แม่เพิ่นบอกว่าให้สระหัวทุกมื้อ ผมไม่หนวด
แต่ว่าไปสู่เรื่อยๆ เนาะ
โอ้ย ใจเย็น ใจเย็น
เอาเนื้อเราออกไปวะฮะ
เดี๋ยว
น้องเนาะ ใกล้เวล่ำเวลาเลยเด้ บาดนี้ป้าลุงเอ้ย ยอข้าวเที่ยงเรียบร้อยแล้วเนาะ กินอิ่มกันเบิดแล้ว พี่น้องเพิ่นมาตุ้มมาโฮมกันแหละพี่น้องเอ้ย อีกสักหน่อยก็ได้เวล่ำเวลาฮอดโมงฮอดยาม เคลื่อนย้ายพ่อแขกไปพุ้นแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ป่าช้าพุ้นแหละ ส่งสการลาว แต่ทางแม่ตุ้ยว่าอยากเอาลาวไว้อีกจักหน่อยว่าซั่นพี่น้อง ก็คือไปส่งสการบ่ายแก่ๆ ในจักหน่อยเนาะ ปกติบ่ายโมงนี่แม่นเพิ่นเตรียมออกไปแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามื้อนี้ลาวขอเป็นบ่าย 2 กว่าๆ เหลือ 3 ไปเลยว่าซั่น ขอให้พ่อแขกอยู่นำอีกจักหน่อยว่าเนาะ เอา กราบทักทายสบายดีป้าลุงเอ้ยเนาะ ทางแม่น้องเชอก็เฮ็ดเวียกในทางครัวแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ยอข้าวยอน้ำ ตำหมากหุ่ง ลาบซี้น สู่พี่สู่น้องเพิ่นแล้ว แล้วก็เอาน้องเชอเพิ่นขึ้นมานอน อยากนอน ตื่นเช้าเด้มื้อเช้านี่เนาะ สวัสดี นอนเด้อ นอนถ่าเด้อ เดี๋ยวแม่ลงไปเบิ่งพระจันทร์ อันโกนผมก่อนเด้อ เบิ่งพระจันทร์โกนผมกัน มีไผเนาะบวชนำลาวนี่พี่น้องเอ้ย ต้องไปเบิ่งก่อน เด็กน้อยบ่ เณรน้อย จักถามไอ้ต้าด้วย ไอ้ต้าสิเป็นเณรน้อยบ่ <laughs> น่ะ ไอ้ต้าขึ้นมาพี้ มาพี้ เออ บอกไอ้เตอร์เด้อ จุกกะลุย สบายดีพี่น้องเอ้ย เอาให้ป้าเตอร์เฝ้าร้านถ่า เดี๋ยวไปเบิ่งทางบ่าวจันทร์เพิ่นกันเด้อ เออ เนี่ย มานอนน้องเนี่ย น้องอยากนอนอยู่ ทางเอ้ยนิวหาผ้าขาวก็ดึกทึกอยู่ได้บ่ เอ้ยกี้ เอ้ยมี่ ได้อยู่บ่ คนก็มาหลายเลยพี่น้องเอ้ย ทั้งหลังพุ่นเนาะ ทั้งฮ่มไม้ฮ่มตอกพี่แม่นเบิด อ้อมรอบๆเฮือนเรานี่พี่น้องเอ้ย ผู้ทั้งหลัง อันบ่อนจอดรถอาวุธพุ่นก็แม่น พี่ก็เต็มเนาะ ทั้งหน้าทั้งพี่ ทั้งหลังแม่ครัวเฮาอีก เอามาเบิ่งเพิ่นโกนผมกันก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ลูกหลานเพิ่น
มันอยู่ฮ่ม แล้วสิอยู่ทางนั้นมันความแดด
ทางบ่าวจันเพิ่นยังโกนผมให้อยู่
บ่ แค่จะโลกใหญ่ บ่มีบ่มาตุ้ม
หลายเด้พี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็ได้เนาะ
นั่นมาตุ้มแพกะโลได้อยู่มันบาง
คนบ้านอื่นบ้านไกลก็มาพี่น้องเอ้ย พี่น้องหลายเนาะ
เพราะว่ามันบ่คายทั่วไปปานใด
มานั่งฮ่มเย็นอยู่พี้เนาะ ตอนยอข้าวจักเพิ่นได้กินอยู่บ่ทางนี้ ทั่วถึงกันอยู่ดอกเนาะ หลายอยู่พี่น้องเอ้ย ตำบักหุ่งก็จนเดือ ย้ายมานี่บัดนี้เนาะ
บ่ฮอดได้เฮือนบังก็แฮงนะ
ลูกหลานเราพี่น้องเอ้ย หลานจั่วน้อย
อันนี้ อันนั้นคนนั่งในลายยังบ่จักว่าทางนี้โอกาส ทางนั้นทางนี้แล้วมานั่ง
ทางนี้อากาศเย็นเนาะ ทางนี้เนาะ ลมเย็นจ้อย
ๆ เย็นเข้ามาคัก
ทางนั้นมันฮ้อน ทางแม่ครัวกินนี่พากันเหืออะไรอยู่
เออ แม่นดีแล้ว
ฮ้อนทางน่ะ
ใช้ปากกากางเต็นท์ใส่ แดดส่อง เงี่ยงไปฝั่งนั่นดีกว่า ครัว เออ เออ เงี่ยงไปให้มันโปร่งสบาย
<laughs>
สบาย
คนก็บวชนะ ก็จะได้เตรียมไปทาง
ไอ้เน้นกระบวชบ่นี่เน้น ไอ้นายเน้น
บวชบ่ สอง
สามไปกี่นี่เด้
สี่ ห้า ห้าองค์
ห้า
ห้าองค์ บวกกับแม่ขาวอีก ก็ไปค่ะ ไปผูกแขนกัน
มีแต่ถามเอ้ยนิวบ่ หาผ้าขาวอยู่เทิงพุ้น
เพิ่นจะจัดผ้า
ถามเบิ่ง
จักคนผู้หญิงจักคนผู้ชายจักคน
ต้องคีก เพิ่นว่าต้องคีก ต้องเอาเป็น บ่เอาคู่
แม่นแหละ คือว่าหลายอยู่
เพิ่นต้องบวชให้คีกกัน เป็นเลขคีกพี่น้องเนาะ บ่เอาเป็นคู่
คือว่าแหละ บ่ให้บ่ได้เด้ คันเราบ่อยากบวช ของสา ของสาน่ะ อยู่ทำงานอยู่กรุงเทพฯ จะได้มาบวชนำกับป้า บวชย้อยๆ อยู่พุ่นน่ะ บ่เป็นหยัง
รถรางก็ดี แต่ว่าเรามีเดินหลายเนาะ มีเดินกว้าง จอดรถไปนำนี่แหละพี่น้องเนาะ
เอาไปแล้วแต่ว่า เขาจะไปอย่างนี้ คือสิไห้ คือสิไห้สิฮ้อง เชิญเรา อย่าให้บวชไม่ได้อันน่ะ บ้านอันนั้นของทานอันอยู่กรุงเทพฯ อัน จนได้จนจะให้ คันเฮาบ่เมือเนี่ยจะให้อยู่แม่
บอกกันเด้อ ครับ ไปหาหมอตู้ใหญ่
เดี๋ยวเฮาอันโกนให้ก็ได้
ต้องบวชได้ ต้องบวชได้
โกนต้องบวชบ่ เอาบัดฮ้านเขาได้
เอา บ่เกี่ยวได้หั่นเนาะ ต้องบวชได้
เอาถ่ายนำเพิ่นผู้นั้น
ไปเลย
ขัดบ่มี
ยังอยู่นะว่ากระดูกกระดิกกันเลย พักยังนะ
อันนี้เสียจังว่าหักโลด
ยังบ่ได้กินข้าวเลย
เบิดแล้ว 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 ไปหาส้มตำนำแม่อาทิตย์เด้อ จักมีหรือบ่ แล้วจักยังหรือบ่ <laughs> บ่ยาวมาหาแนวกินพี่น้องเอ้ยเนาะ
สบายนะ มานำบ่ยาวนี่ บ่ต้องอด
ถามหาด้วยบ่ <laughs> พุ้นนะ ถามหาทางแม่ครัวพุ้น
จังว่านะ ข้อยอุ่นใจโลด ข้อยไปเจ้านี่
เจ้ามาเจ้าเลยเลยอยู่นะฮะ
โอ้ แม่นเลย
ถามน้องกิน ถาม
โกนผมแล้วจังกิน มีอยู่บ่ คือว่าคือหูดีเถอะ ป้าเอาแม่หามผมนะ โอ้ย สบายดี บ่อะไร
เพิ่นว่าบ่เอาหลอดอะไรก็ได้ เพิ่นว่าอยู่เฮือนลูก ไปหา หาเราอยู่เฮือนนั่น บอกมันว่าบอกกัน
ไถตวดบาดหนึ่งหรือว่าบ่หล่อนติ
ไอ้ก่อนจะบอก
เจ้า เออ เจ้าบ่บอกก่อนวะ ข้าวเดียวกระโปรงไว้อยู่ดอก
คือว่ากะเกียมเนาะ
กะเกียม แม่นแหละ เพื่อแล้วได้หลายคน เพื่อผู้นั้นผู้นี้ขาดนั่นอันนี้อยู่เด้
เพื่อสิลงวัดอีก
เพื่อสิลงไปวัดไปบวชไปหยังนำญาตาเพิ่นอีก
แม่น้ำนั่น มันคายได้คายคอได้ไปเลย
ห้าบ่สรุป
ห้า หก
อาบโลด อาบโลด
นั่นแหละ เอ้ย นิวก็แล้วแล้วบ่ แล้วแล้วลูก
อาบแล้ว แล้ว คายได้คันว่าน้ำ
บอกเพิ่นละเพิ่นจังสิอันเฮ็ดคือ หกไผ
หึ
หกไผบวช
จักเลขคือว่านับมาห้าหนึ่ง มีหกบ่
เอาเด็กน้อยนี่สามเนาะ อ้ายแล้วก็อาทิตย์เนาะ
ก็ว่าห้านั่นแหละ มีไผอีกคนหนึ่ง
กินแล้ว
ห้าห้าบ่
เอาคือเอาห้าห้า ขีกอยู่เนาะ ยามัน
เพิ่นนับรวมบ่ คือนับเฉพาะจัวหรือว่าแม่ชี คันนับรวมกับคู่ได้บ่
โอ้ย
หรือว่าเพิ่นสิแยกบ่ จัวต่อจัวใช่บ่ นับแยกกันใช่บ่
เอานั่น อินหันบ่มีบ่ ส่งขาสั้นนี่อินหัน ไป ไปนั่งหาไม้เอ้ยแน่ ขึ้นไปนั่งเทิงเฮือนค่ะ ขึ้นไปนั่งเทิงเฮือนค่ะ มายังน่ะ เอาผ้าเพิ่นเอามาแล้วอยู่ในหั่น เป็นถุงนึง มีอยู่ไปแล้ว อยู่ในพุ่น เฮ้ย
มันคงเลยเด้อ เอาแต่บ่เอาบ่ละ
บอกแล้วว่าอย่าร้อนคักเด้อ แฮงเล็มคัก
<laughs>
เนาะ บอกว่าอย่าร้อนคักเด้อ แฮงเล็มคัก
บ่มีหยังเลย
เออ
นี่แล้ว
คือคู่กันหั่น คู่กันให้มีอะไรกับเรา มันก้มไปก้มมาจนมันใช้โทรศัพท์
นี่นะ เพี้ยนยืนรออยู่ ของเอาซิดเพิ่นบัดนี้
อาบน้ำไหม อาบน้ำอยู่เด้อ
มันซักเสื้อได้
ซัก
ซักแล้ว
อาบน้ำไป เข้าห้องน้ำไปเด้อ
ได้เสื้อตัวใดนี่ซัก
อาซิดก็หาก็มาฮอดวังสวยๆ เนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะ มาก็ไห้ฮ้องท้องแตกแล้ว มาบ่ทันพ่อเพิ่น ก็บ่มีไผทัดดอกพี่น้องเนาะ แต่ว่าบ่ทันเห็นหน้าลาว ว่าเมื่อวานนี้ตอนเปิดฝาโลงมาแต่อันข้างนอกพุ้นก็วิดีโอคอลให้เพิ่นเบิ่งนำ เพิ่นก็นั่งรถมานำ ไห้มานำ
ไวแท้
หลายผู้หลายคนเพิ่นว่าคือกันได้พี่น้องเอ้ย บ่าวจันกับอาวซิดนี่
ลูกชายเรามาสองคน
ชายกลางกับชายกกเพิ่นเว้านำกัน รวมมาจากบ่
เราก็บวชบ่
มีผู้หนึ่งแล้ว
น้องชายเลยเนาะ เออ เอ้า เอาเจ็ดกับน้องชายหล่ะ
สิไปทางหลัง
เออ
ผมเต็มหลังอยู่
รออีกคนนึงนี่นะ
พอดี เจ็ด เออ เออ ถึก
ถืกหรือว่าบัดนี้
เออ อันน้องชายหล่ะแล้วอันนี้
เออ เออ เราก็บวชบ่ โกนแล้ว ยังบ่เห็น เออ แล้วมาได้ไหม
ตัดออกให้น้อง
หามผมทั้งหลังนะครับ
ใช้ยาวอ่ะ
ปัดออกเลย
เออ
เสื้อสลับเสื้อ
เออ
ติดเสื้อนะ เสื้อนี่ครับ
อ่ะ ลูกสาวเพิ่นมาเบิ่งพ่อเพิ่นโกนผมพี่น้องเอ้ยเนาะ ไป
เอาเจียมันเอากลางก่อนนะเว้ย
เอ้า อย่าบังพี่
อย่าบังพี่ มาแล้วแล้ว โอ้ย นี่ยากจังนี่ เออ คืออยู่เนาะ
เอาเท่ามันเป็นยังคือสั่นนะ
เว้ย
มีเรื่องอีกก่อนเนาะ
โอ้ย
หล่อนเท่าไหร่
พ่อว่า
ว่าบ่คักเนาะ
เป็นไงลูกสาว
เป็นอะไร
เพิ่นมาเบิ่งพ่อเพิ่นโกนผม
เบิ่งเด้อ ทรงผมพ่อเด้อ
เออ จับหัวแล้วนะเนาะ ตัดผมโกนหัวแล้ว บ่จับผมนะ เสกคาถาใช่เลย คาถานะ
คือประตูบ่ดอก ตู้ใดดอก
ของดี
โอ้ แสดงว่าลุงบุญก็ต้องบวชได้นี่เนาะ เพิ่นว่าไผตัดได้ผู้นั้นบวชนำ เอาอีหลีแล้ว ซั่นหมู่ก็ตัดแล้ว แม่นนั่นแหละ
แม่นแล้ว
เออ เอา แสดงว่าผู้จับต่อก็ต้องบวชนำกันแล้วอะ เออ บ่ได้แล้ว
ดูปรึกษาก่อน
หมู่โตแล้วปรึกษาหมู่ หมู่ปรึกษากันว่าแต่เด้
แม่เพิ่นบอกว่าให้สระหัวทุกมื้อ
แม่น เพิ่นให้สระหัวทุกมื้อเลยโดย มันย่านมีเหาเนาะ
แม่ น้องเซอร์ก็สิแถอีกบ่ลูก
โอ้ หัวเรางามเลยเนาะ
คือขุนช้างแท้เด่น
จ่งไว้ทางหลังซะดิ
เออ
คือช้าง
คือช้าง แสดงว่าเราบ่ได้ขี้ดื้อปานใดเด้เนาะ
<laughs>
กันว่า
ก็เลย
ຢ້ານເມຍລາວບໍ່ໄດ້ສັບຫົວວະ ເມຍລາວສັບພຸ້ນ ຕົນໂຕລາວພຸ້ນ ເບິ່ງເດີ້.
ບໍ່ລາວແກ້ບໍ່
ບໍ່ລາວແກ້
ບໍ່ລາວແປງຮ່າງຕິ
ບໍ່ລາວແປງຮ່າງເດ້.
ອະລ່ອຍເນາະ.
ສ້າງຫົວໜູຄັບ.
ເນາະ ເຮັດແລ້ວເລີຍ.
ເມຍວ່າໃຫ້ ມັນຂອງແນວວ່າໃຫ້ມັນຈຳເນາະ.
ພໍແລ້ວ ເຮີ້ຍ ພໍແລ້ວ.
ຕ້ອງໂກນໜວດນຳບໍ່ນີ້?
ມັນງົວ ໂກນນະ ໜວດໂກນນະ
ໜວດໄປໂກນໄງ.
ໂກນຕາ
ຕາບໍ່?
ດຽວຂົນຕານີ້ແນມບໍ່ເຫັນໄດ໋.
ບໍ່ໄດ້ ມັນຖ່າຍຢູ່ມື້ນີ້ ມັນມາຕາມສອງເທື່ອ.
ນີ້ສິລິວັດເພິ່ນມາຕາມແລ້ວ ໄວ້ໄດ້ລຸງບຸນ.
ໃຊ່ບໍ່ບຸນ?
ຍັງຫົວດຽວນີ້.
ຍາວເຈົ້າເພິ່ນວ່າ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ບໍ່ ຢ່າຈັດລາວຫຼາຍ ລາວສັ່ນເດ້.
ເນາະ ຢ້ານມັນຕຳຄິ້ວນະນີ້.
ບໍ່ ຢ້ານມັນຕຳຂົນຕາໄດ້ ແມ່
ພໍແລ້ວເນາະ. ຕ້ອງລອງທາງນີ້ຄືຍັງລົກຢູ່.
ຫົວຫຼານກໍໄດ້.
ຜູ້ຕັດກໍແບບຕະຫຼົກ
ຈຸ່ມຊະແລ້ວນີ້.
ບໍ່ ເບິ່ງເບື້ອງຫຼັງນີ້ນະ.
ໂພດໂພດ.
ເອົາຄົນຜູ້ດັງຂອງນ້ຳໄດ້ເຖົ້າ.
ເຊີນລູກ ເຊີ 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 ອອກມານັ່ງພີ້ມາ ໄປນັ່ງເຝົ້າພໍ່ເພິ່ນນີ້ກະ ພໍ່ເບິ່ງພໍ່ເພິ່ນໂກນຫົວ.
ພໍ່ບໍ່ມີໜວດນະ ພໍ່ມີໜວດ.
ແຕ່ວ່າໄປສູ່ເລື້ອຍໆເນາະ.
ໂອ້ຍ ໃຈເຢັນ ໃຈເຢັນ.
ເອົາເນື້ອລາວອອກໄປວະຫະ.
ເຈົ້າກໍຍັງເລືອກກັນຢູ່ເນາະ ບໍ່ຖືກກັນກໍໄດ້.
ເລືອດລາວຍ່ອຍແຮງເນາະ.
ຢູ່ບ້ານຫົວໂລ້ນຈ້ະ. ຫົວໂລ້ນເລີຍ ຊົງຫົວເດີ.
ຊົງຫົວໂລ້ນບໍ່ລູກ? ຊົງຫົວໂລ້ນເດີ. ຢ່າມາເດ້ ຢ່າມາຄົບເດ້.
ໄດ້ ໄດ້ ໄດ້
ແລ້ວເພິ່ນຖ້າຢູ່.
ເພິ່ນຖ້າຢູ່ ພໍແລ້ວ.
ນີ້ຖ້າລົງໄປບວດຢູ່ວັດພຸ້ນນະ.
เจ้าของหั้นแหละบัดนี้
มันบอกคุณ
ยังบ่ได้ลงนำเด้อ อยู่วัดเด้อ
เจ็ดแล้ว อันว่าอันนี้นะ ปลดเอาเด้อ
หัวลูกเลย เออ นำคอนำแขน
เออ นำคอนำแขนปลดออก ไปพุ้นน่ะ ไปแล้ว ไปแล้ว
ไปซะบัดนี้พี่น้องเอ้ย ไปตามเบิ่งเพิ่นอยู่วัดพุ้นแหละ ทางแม่เสื้อก็หาเก็บข้าวเก็บของไว้ก่อนเบิ่ง ของพ่อเพิ่นคือสิปะไว้แล้วบัดนี้ อันกระโปรงกระเป๋า โทรศัพท์
ไปละ ตัดผมเป็นอยู่ช่วงเดียว เออ ช่วงที่นี่แล้ว ช่วงอื่นบ่ได้บ่ ช่วงอื่นบ่ได้
ช่วงที่นี่ก็เสี่ยงเลือดย่อยเลย เอาดุงบุญเฮ็ดนะ
บ่ ช่วงที่นี่ก็
ไปซะป้าลุงเอ้ยเนาะ เดี๋ยวไปพุ้นแหละ ไปเบิ่งพระจันทร์ ไปเด้อ ไป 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 เอากระเป๋านำป้าเตอร์ ไป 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 พ่อโตหัวโดนไว้ตาปะ อ้าย ทางศิริวัฒน์เพิ่นมาตามอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ข่าวจำเจ้าเจ้าเจ้าอยู่แล้ววะ เออ เพิ่นไปรถได้เฮ้ยบ่ เอาบุญบ่พาไป เพิ่นไปแล้วบ่ เพิ่นก็อันนั้นก่อนเนาะ แล้วแล้ว โกนเรียบร้อยแล้ว เออ เพิ่นผูกแขนก่อนเนาะ ไปเบิ่งกันไป เออ หลังเด้อ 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 นางสาวเพิ่นหลายคนอยู่บ่ ผูกแขนก่อน
ฮะ เอ้า ลงผ้าอีกใช่จ้ะ
เอาลงโลดได้
เอาลงมันถงมันน่ะ มันเหลือ เออ บอกผู้มันถือแล้ว
เอาลงโลด ผ้าคลุมไผคลุมมันโลด
เอาอยู่นี่บ่ เพิ่นว่าเพิ่นมีอยู่พี้ ว่าเพิ่นมีอยู่วัด
บ่
เออ
ผ้าว่าเขาเอามา
ก็ฝากกันเบิ่งครอบครัวอยู่พี้เด้อ สามีเด้อ
โดย
สบายดี
โดย โอเคซะพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางแม่น้องเชอกะสิลงไปเบิ่งทางบ่าวจันเพิ่นพู้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปเบิ่งเพิ่น ขั้นตอนเพิ่นบวชก่อน ทางนี้ก็ให้ป้าเตอป้าใหญ่เพิ่นเบิ่งถ่าเนาะ เดี๋ยวสิมาประมาณอะไร ครึ่งชั่วโมงได้บ่ เอ้า สำหรับคลิปนี้ก็สิขอล่ำลาป้าลุงไว้ส่ำนี้ก่อนซะป้าลุงเอ้ยเนาะ ไว้พบกันคลิปหน้าเนาะ คลิปนี้ลาส่ำนี้ก่อนเด้อ สบายดีเบิดสุผู้สุคน